สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับหากพูดถึงกีฬากอล์ฟคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมอาจจะบอกโอ้ยเป็นกีฬาที่ดูแล้วน่าเบื่อนะฮะแต่คุณผู้ชม ดูนี่นิดหนึ่ง วงการฟุตบอลก็มีนี่นะคุณผู้ชมนะร็อบบี้ฟาวเลอร์เป็นตำนานกองหน้าของลิเวอร์พูลและทีมชาติอังกฤษนะฮะแต่วงการกอล์ฟมีคนหนึ่งหน้าตาเท่ชอบสีส้มวงสวิง นี่คุณผู้ชมครับริกกี้ฟาวเลอร์ไม่ได้เป็นอะไรกับร็อบบี้ฟาวเลอร์นะฮะนี่เป็นคนอเมริกันเป็นนักกอล์ฟที่เขาเรียกว่ามี feel ของวัยรุ่นในกีฬากอล์ฟและที่สำคัญที่สุดครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเห็นแฟนของเขานะฮะ คุณจะอยากเป็นนักกอล์ฟทันที นี่คือช็อตเด็ดของ ริกกี้ ฟาวเลอร์ หากพูดถึงฟุตบอลร็อบบี้ฟาวเลอร์คือพระเจ้าของสาวกลิเวอร์พูลและชาวบริติชด้วยช็อตเด็ดๆแบบนี้ แต่ในวงการกอล์ฟที่ต้องริกกี้ฟาวเลอร์ครับไม่ได้เป็นอะไรกันนะฮะแค่นามสกุลเหมือนกันโปรกอล์ฟอเมริกันวัย ยี่สิบหก สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนคนนี้แหละครับรูปร่างหน้าตาสไตล์สีสันโอ้โหฮีมีครบขาดอย่างเดียวคือชัยชนะฮะสามปีที่ผ่านมารอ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 วันที่จะได้ชูแชมป์นะครับและในที่สุดครับริกกี้ฟาวเลอร์ในชุดฟ้านะฮะก็จัดไปคว้าแชมป์ The Players Championship อย่างยิ่งใหญ่นะฮะพร้อมกับเงินรางวัลเกือบ ห้าสิบห้า ล้านบาทและอันดับโลกก็พุ่งขึ้นมาอยู่อันดับ เก้า นะครับแต่ที่น่าอิจฉามากกว่าเงินรางวัลคือหลังจากคว้าแชมป์ก็ได้รับจูบ kiss kiss จากนางแบบชุดชั้นในฮะอเล็กซิสแรนเดกนะครับทั้งคู่เริ่มคบกันได้ประมาณ เก้า เดือนนะครับแต่ชีก็บอกว่าเราเหมือนเพื่อนที่ดีที่สุดหาแฟนที่ดีกว่านี้ไม่มีแล้วครับนี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะเวลาชนะทุกอย่างก็สวยงาม <laughs> หาแฟนแบบนั้นอาจจะยากหน่อยนะฮะแต่คุณผู้ชมมีสิทธิ์ที่จะทำเงินได้พอๆกับริกกี้ฟาวเลอร์เพราะคุณผู้ชมครับในงาน Thailand Golf and Dive Expo คุณผู้ชมครับงานนี้นะฮะหากคุณสามารถพัตต์ลูกกอล์ฟให้ลงหลุม หนึ่งครั้งคุณอาจจะสามารถทำได้ หนึ่งแสน บาทช็อตเด็ดงานนี้มีอะไร จัดไป เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะฮะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดไปจัดงาน Thailand Golf and Dive Expo สองพันสิบห้า ฮะสวรรค์ของนักกอล์ฟและก็นักดำน้ำนะฮะมีช็อตเด็ดการแข่งขันพัตต์บนสนามจำลองจากระยะ สิบห้า เมตร หนึ่งพัตต์ หนึ่งแสนฮะส่วนสำหรับเยาวชนที่อายุไม่เกิน สิบสอง มีการพัตต์ชิงทุนการศึกษา สองหมื่น บาทส่วนใครที่ชอบดำน้ำนะครับและอยากถ่ายภาพใต้น้ำสวยๆงานนี้ก็จะมีการสัมมนาเทคนิคเจ๋งๆอีกด้วยที่สำคัญงานนี้ยังได้รวมโรงแรมรีสอร์ทบริษัททัวร์กว่า สี่ร้อย บูธนะฮะที่มาพร้อมกับแพ็กเกจราคาพิเศษพร้อมโปรโมชั่นร้อยเดียวก็เที่ยวได้พรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีห้ามพลาดเด็ดขาดศึกฟุตบอลครั้งประวัติศาสตร์ตำนานกองหน้าปิยพงษ์ผิวอ่อนซัดกับลีซอ